สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ เก๋กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเนาะ เดินทางปลอดภัย ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะคะเนาะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ รับพรด้วยกันนะคะ วันนี้เหมือนเคยเก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ คิดถึงค่ะ เก๋ก็เลยจะทำคลิปเร็วๆให้คุณ อาจจะ มาช้าหน่อยนะคะเนาะ พลังงานของคุณจะเป็นยังไงกันวันนี้มาดูกัน คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ คุณมาถึงจุดที่แบบเปลี่ยนแปลง มีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตนเอง คุณมีไฟ เหมือนกับเติมพลังให้ตนเอง มีดินน้ำลมไฟ เนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงตนเองดูแบบ ดูดีขึ้นนะคะ บุคลิกของคุณ เกขยาย เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบใบนี้คือคุณเข้าใจปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคุณเข้าใจคุณมองคุณรู้คุณสามารถเอาตัวรอดได้ประมาณคุณเปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมายที่มั่นคง คุณจะเข้ากับผู้คนได้ง่ายได้เป็น ไพ่ห้าไม้เท้าคือการงาน การเดินทางการงาน นำมา ซึ่งความสำเร็จ การเงิน The Empress คุณจะเป็นที่รักของสรรพสัตว์ คุณเกิดมามีบุญบารมีของคุณในตัวคุณเองนะคะ คุณเข้าใจกับปัญหาหลายสิ่งหลายๆอย่าง คุณจะปรับเปลี่ยน การเข้าสังคม การเรียนรู้ศึกษาดูใจกับทุกผู้คนรอบข้าง คำพูดคำจาของคุณ มีเสน่ห์ แล้วก็คุณก็ดูดีโดดเด่นในแวดวงสังคม ผู้คนจะเมตตาคุณรักใคร่ปองดองคุณประมาณนั้นล่ะค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไป ช่วงนี้นะคะ เพราะคุณแบบเติมเต็มให้ตนเอง คุณแบบรักได้ทุกคนนะคะเนาะ คุณมีแบบ คุณที่เป็นคนที่แบบมีเมตตาสูง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เต็มใจ คุณไม่เป็นคนที่แบบ เหลาะแหละไม่ได้ไปเสแสร้งอะไร คือเป็นคนที่จริงใจกับทุกๆคน เป็นผู้ให้แบบกับทุกๆคน เขารู้ เขาเหล่านั้นรู้ แม้กระทั่งคนบางคน กับนิดๆหน่อยๆคิดในแง่ลบกับคุณ แต่ที่ ผลสุดท้ายเขาก็แบบ มารักคุณเมตตาคุณประมาณนั้นละทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปทิศทางที่ดี จากผู้ใหญ่เคยแบบ เพ่งเล็งคุณเคยจ้องจับผิดคุณ อาจจะเห็นความดีงามของคุณ อาจจะเห็นคุณค่าของคุณ อาจจะมีการแบบ พูดคุยกันดีขึ้นนะคะ อัธยาศัยดี คุณไม่มีอะไรจริงๆ ถ้างานทำให้คุณแบบต้องแบบ เป็นทุกข์ เพราะเป็นสามดาบนะคะเนาะ หลากหลายไอเดีย ทำงานกับผู้คนก็มีมั่งละค่ะ ลิ้นกับฟันก็เราก็ยังทะเลาะกัน แต่คุณก็สามารถความดีงามของคุณ ความเป็นจักรพรรดิของคุณ ความเป็นแบบ คนที่เกิดมามีบุญ คุณพร้อมที่จะให้ด้วยความรักความเมตตา แล้วหรือบางทีคุณอาจจะไปเจอผู้หญิงแบบที่มีแบบ เป็นคนใหญ่คนโตก็ได้ เป็นเพศหญิงคือเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรนะคะ เป็นคนที่แบบมีบุญบารมีประมาณนั้นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ การงานค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณอดทนรอคอยได้ในเรื่องการงานของคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณไพ่พลังงานของคุณไม่ว่าอะไรคุณก็เอาอยู่ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะคุณเป็น คนที่แบบน่าเชื่อถือ ผู้คนศรัทธาคุณ สิ่งที่คุณแบบ ทำให้คุณแบบ ทิ่มแทง ทำให้คุณ เจ็บ หัวใจดิดๆ สิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณจะได้ใกล้ชิดกับ ถ้าพลังงานของ ท่านใดที่เป็นผู้หญิงวันนี้คือ ราชินีถ้วย ราชินีไม้เท้า เป็นผู้นำแบบ ครบเครื่องแล้วนะคะ The Empress คุณจะเป็นผู้ถูกรักนะคะเมื่อคุณรักคนรอบข้างรักตนเอง ประมาณคุณแบ่งปัน คุณแบ่งปัน คุณให้แล้วมีความสุข แต่บางทีบางครั้งคุณกำลังฝึกฝนเรียนรู้ศึกษาอยู่ว่าการ เพราะคุณเกิดมาให้นะคะ ไม่ว่าใครคิดไม่ดีกับคุณหรือใครคิดแบบในแง่ลบคุณไม่ได้ไปใส่ใจ คุณจะให้แผ่เมตตาให้เขา ประมาณนั้นแหละค่ะ ความดีงามของคุณจะส่ง ส่งเสริมคุณผลักดันคุณให้เป็นใหญ่เป็นโตในภายข้างหน้า หรือคุณอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ การงานมั่นคงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณพัฒนาตนเองเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมความรู้สรรหาแสวงหาความรู้ หลากหลาย ความรู้เข้ามาพัฒนาตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ความรู้เราสามารถเรียนรู้ได้แบบทาง Google และ Facebook อะไรก็ได้อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะครูบาอาจารย์ประมาณนั้นนะคะ เนี่ย เป็นแม่ที่อบอุ่นรักครอบครัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเป็นแม่ที่ดีที่สุด แล้วสายการงานคุณก็เหมือนแมวเก้าชีวิตคือเหมือนไม่มีใครล้มคุณได้ คุณได้เข้าใจอดทนรอคอยการแบบล้มลุกคลุกคลานมา เนี่ยค่ะหลากหลายไอเดียคุณเอาความคิด คุณจะฟังเหตุและผลแล้วคุณอาจจะแบบบางคนคุณอาจจะได้ไปเจอ เพื่อนหญิงแบบหลากหลาย เก่งครบเครื่องช่วงนี้นะคะคุณจะได้เดินทางไปเจอ ผู้หญิงที่มีบารมี มีความเมตตา มีความเก่งความสามารถมากมาย แล้วก็มีความรักล้นเปี่ยม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอาจจะได้เดินทางไป เจอใครเขาก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมะจัดสรรแล้วคุณก็แบบจะถูกรัก ถูกเกื้อหนุน ถูกเอ็นดู ถูกรักนะคะ เมื่อคุณเกิดมาเพื่อรักเพื่อให้เพื่อเมตตา แล้วคุณจะได้กลับมาตอบแทนกลับมา เมื่อคุณจะได้กัลยาณมิตร คุณจะได้ หุ้นส่วน คุณจะได้แบบลูกค้าบริวารที่แบบจงรักภักดีประมาณนั้นละค่ะครูบาอาจารย์จะดึงดูด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดึงดูด เทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณ ท่านจะดึงดูดเขาเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณประมาณนั้นละค่ะ มาดูใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้ ใครเขาเป็นใคร เป็นคนที่รักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมเป็นคนดีคนหนึ่ง ราศีตุล เมษธาตุลม อัศวินไม้เท้าธาตุไฟเมฆสิงห์ธนู คิดถึงคุณอยาก take action นะคะ เขาอยากจะให้ความยุติธรรม รักเท่าเทียมกัน เขารักเขาเรา รักเขา ถึงคุณจะอายุแตกต่างกัน แต่ เด็กถือดาบค่อนข้างจะหรือเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่หน้าเด็กก็ได้ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ของเขาค่อนข้างจะแปรปรวน The Devil พลังงานของเขาเก๋มองว่าเขาลุ่มหลงคุณมากนะคะเนาะ The Devil ออกมา เพราะคุณมีบารมีมีอำนาจวาสนา เจ็ดเหรียญ เขาอยากจะมาปลูกต้นรักเรียนรู้ศึกษาดูใจกับคุณนะคะ ช่วยกันรดน้ำพรวนดินให้ความยุติธรรมเท่าเทียมกัน คุณรดน้ำเขาพรวนดิน ให้ความรักของคุณ แบบค่อยเป็นค่อยไปจะเจริญเติบโตเหมือนรากฐานที่มั่นคง ความรักของคุณก็เหมือนกัน บั้นปลายชีวิตถึงจะมีอะไรมา กระทบกระทั่งระหว่างคนสองคน แม้เจอปัญหาอุปสรรคในภายข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนเมื่อไหร่ แต่พอคุณจับมือประคับประคองช่วยกันรดน้ำพรวนดิน รากฐานพื้นฐานของความรักของคุณและเขา และรากฐานพื้นฐานรากของต้นรักที่คุณปลูกและเขาจะลงลึกเข้าไป โอบอุ้มดินไว้ไม่ให้สั่นคลอนประมาณนั้นแหละค่ะ ไม่มีอะไรสั่นคลอนคุณก็เขาได้เขาคนนี้นะคะธาตุลมตุลกุมมิถุนราศีมังกรก็ได้ธาตุดินพฤษภกันมังกร เขานิ่ง นิ่งเพื่อทบทวนใช้ความคิดใช้แบบ ความนิ่งของเขาทำให้เขาแบบเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ประมาณนั้นค่ะยิ่งแบบ ถ้าสมมติ The Devil ออกมาเขาคิดว่าคุณเป็นคู่กันกับเขา คุณมีค่ามีราคาต่อใจเขามากนะคะเนาะ เก๋มองว่ามีคนแอบรักคุณหลากหลาย อารมณ์จนเป็นทุกข์แบบนอนก็ฝันถึงคุณ เฝ้ารอคอย มองแต่คุณประมาณนั้นแหละค่ะ รอเจ็บเกี่ยว ผลพันธุ์ที่คุณมีกันกับเขาประมาณนะคะถ้าคุณ คุณมีค่ามีราคาต่อใจเขามากเขาได้เลือกแล้วนะคะเขาอยากจะลงเอยอยู่กับคุณ เอาเป็นว่าเก๋ขอถามข้อความว่าใครที่เห็นคุณมีค่ามีราคาและก็เสพติดคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณ มีหลากหลายอารมณ์ ถ้าสมมุติว่า คุณมีความนิ่ง ถ้าคุณรู้จักกันกับเขาอยู่แล้ว ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาเสพติดคุณ เขาได้เลือกคุณแล้ว เขามีคุณประคับประคอง จ้องมองหึงหวงคุณหนักมาก เกิดอาการหึงหวง คุณมีค่าต่อใจเขามาก แล้วความนิ่งของเขาทำให้เขาเป็นทุกข์หรือความนิ่งของคุณ คุณไปไกลเหลือเกินแล้วนะคะ เนี่ย คุณเป็นราชินีอยู่บัลลังก์แบบเลิศ เลิศเลอ perfect แล้วนะคะ เนี่ย มีใครสักคนอยากเข้ามาปลูกต้นรักกับคุณเขา จินตนาการแฟนตาซีถึงคุณถึงแบบ เขาเป็นใครมาดูกัน เนี่ยแปดไม้เท้าคุณขาพร้อมได้ take action นะคะ พุ่งทะยานมาถึงคุณแล้วนะคะ เป็นคนที่อารมณ์แบบแปรปรวนแบบค่อนข้างจะมุทะลุแบบ The World คุณเป็นคนสวยคนหล่อเป็นโลกทั้งใบให้เขานะคะเนาะ ชาวต่างชาติได้นะคะ จะมีการเดินทางมาพูดคุย เนี่ย ดูเองนะคะ The World เป็นคนไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงคือ แซ่บอะ ดูแบบมีชีวิตชีวา ดูแบบมีออร่า เติมเต็มสีสันแต่งเติมตัวเองเหมือนกับคุณนะคะ หรือคุณอาจจะแบบเพิ่มเติมแบบตัวเองตัวแบบมีออร่าแบบมีสีมีสันแบบแซ่บอะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณอย่างที่ว่ามี 18 บวกเขายิ่งแบบขาดคุณไม่ได้นะคะ คุณขาเขาลุ่มหลงในเสน่หาคุณมาก เนี่ย The Devil แล้วก็เป็นความรักที่แบบ มัวเมาแบบรักคุณนะคะ คุณเป็นโลกทั้งใบให้เขาการ พูดคุยกัน ได้แต่มองเป็น เขาจะสำเร็จไหมคะ เขาคิดยังไงต่อตอนนี้นะคะ ว้าว The Empress ออกมาย้ำสองใบแล้วนะคะ คุณขาไพ่พลังงานของคนที่จะได้มั่นหมายแต่งงานแล้วก็มีน้องด้วยนะคะ เนี่ย แบบมาแบบ สายการงานพุ่งทะยานแบบคุณอาจจะได้งานฟุกฟุก หลากหลายงานการเดินทางต่างประเทศ แล้วมีใครจะมาพูดคุยเรื่องการเนี่ยลงเอยกับคุณ มาดูเขาเป็นใคร เขาจะเข้ามาตอนไหน มาดูเขาเป็นใครแล้วเขาจะเข้ามาเนี่ย การเคลื่อนไหวจะมีใครสักคนมาบอกรักคุณ มาแบบกระทันหันแล้วนะคะ อดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะ คุณรู้จักเขาอยู่แล้วนะคะ นี่เกล็ดเหรียญเกยังไม่ฟันธงเพราะว่าไพ่ตามนั้นเลี่ยงแบบว่า ถ้าสถานะไม่ชัดเจนคุณกับเขารู้จักกันอยู่แล้ว หรือคนที่คุณรู้จักสมัยเด็กหรือคนที่เลิกลากันไปกำลังคิดถึงคุณอยากกลับมาหาคุณ รักต่างวัยรักที่คุณรอคอย คุณจะมีลาภปากประมาณนั้นละค่ะเนี่ยคุณเป็น The Empress ของเขา ไม่ว่ายังไงคุณก็ตัดกันไม่ขาด เพราะเขาได้เลือกคุณ คุณมีค่ามีราคา คุณเป็น The Empress ของเขา ไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ คุณยิ่งสวยวันสวยคืนหล่อวันหล่อคืน ลุกขึ้นมาสู้แต่งตัว แบบให้ดูแบบดูดีนะคะ มีชีวิตชีวา ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ คุณทำตัวให้มีความสุขร่าเริงสดใส มีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณ เพราะคุณ The Empress ออกมาย้ำสองใบ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา ประมาณนั้นแหละค่ะ เขาจะอายุต่างวัยกับคุณมาก แล้วเขากำลังมุ่งหน้ามุ่งตาอาจคุณจะเจอแบบเด็กเด็กมาก ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะคุณ ดูคุณ คุณเป็นราชินีแล้วนะคะ มีครบเครื่องแล้วนะคะ เขาเห็นความแบบเมตตาความดีงามของคุณอยู่ใกล้แล้วมีความสุขสบายใจ The Empress ของเขา อาจจะแบบใครที่มีตำแหน่งหรือมีเป็นระดับ CEO แล้วนะคะ จะเข้ามารักคุณหรือคุณเองนะคะ เป็นคุณหญิงคุณนายแล้วหรือคุณเองแบบมีชีวิตที่แบบเลิศแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะเขาเหล่านั้นจะเข้ามาแบบคุณคู่เหมาะกันกับเขา จะได้เดินทางมาแบบ บอกรักกับคุณราชินีเหรียญพร้อมที่จะเติมเต็ม เป็นความรักที่มั่นคง เขารักเราเรารักเขาเป็นคนดีคนหนึ่งคนคนนี้นะเป็นคนดีมากกำลังเดินมุ่งหน้ามุ่งตาเดินทางมาจริงๆค่ะ The Chariot คุณค่ะ ยังไงคุณก็หนีไม่พ้น ถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กับคู่อดีต ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาอดีตเลยหลายแบบภพหลายชาติประมาณนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเขาจะมีเหตุต้องได้เจอกันกับเขาคนนี้รักต่างวัย คือถ้าสมมติว่าคุณไม่รอแล้วคนเดิมๆเก่าๆ อาจจะเป็นอดีตตั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ แล้วทีนี้ปัจจุบันจะชาตินี้คุณได้เกิดมาพร้อมกันโลกมันกลมค่ะ จะเป็นคู่แท้กัน คุณจะได้แต่งงาน บทสรุปขอดูกันก่อนนะคะว่าบทสรุป ขอสามใบบทสรุป เนี่ย เมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ค่อยจะ ความคิดแตกต่างกัน แต่คุณกับเขาสามารถประคับประคองอีกคนเป่าขลุ่ยอีกคนแบบ ถึงคุณจะแตกต่างกัน The World แล้วก็คุณสามารถเข้ากันได้ประมาณนะคะประคับประคอง มองปัญหามีทางแก้ เนี่ยค่ะ The Devil ออกมาอีกแล้วนะคะคุณไพ่ Take Action ทั้งนั้นเลยค่ะเจ็บเนี่ยรักทางไกลกำลังประชุมอยู่นะคะกำลังประชุมวางแผนการเดินทางเข้าหาคุณประมาณนะเขารักคุณ ยังไงก็รักหนีกันไม่พ้น คู่อดีตตามหากันจนเจอ พอเจอกันเขาจะรู้สึกมีความผูกพันเขาลุ่มหลงในตัวตนของคุณถึงขั้นแบบแฟนตาซีจินตนาการ อาจจะไม่สเปคของคุณลองเปิดใจดู ถ้าคุณเป็นโสดมาหรือคุณคบหาดูใจกันสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เขาจะ take action แล้วนะคะ เขาไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือ เพราะ The Devil ออกมาเขาเสพติดเรื่องแบบ 18 บวกกับคุณมาก ถ้าคุณมีความรู้สึก ให้กันและกันแล้วนะคะ เขารอคอยคุณอยู่ รอคอยวันที่จะได้เจอรักคุณมาก รักทั้งรักทั้งหลง ประชุมวางแผนพูดคุยกับครอบครัวเขาหรือ ลูกน้องบริวารเขาหรือองค์กรของเขาก็ได้ จะ เข้ามาเดินทางบอกรักคุณ อายุจะแตกต่างกันนะคะ คุณกับเขารู้จักกันแล้วเพราะเป็นหกถ้วย รักต่างวัย หรือคนโสดที่จะได้เจอคนที่รักต่างวัย เด็กอายุน้อยกว่าคุณมาก แล้วก็ เขา จะเข้ามาเติมเต็มให้คุณประมาณนะเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ ไม่สำคัญ จากเคยเจ้าชู้ กับ มาตกหลุมรักคุณ จากเคยมีแบบรู้สึกหลั่นล้า มีความรู้สึกความ คุณคู่ควร ได้รับ ความรัก เนี่ยค่ะ การประชุมมีใครสักคนประชุมวางแผนที่จะเข้าหาคุณไม่ว่าสถานะไม่ชัดเจนหรือคนโสดค่ะ มีใครสักคนคลั่งรักคุณเสพติดคุณ แบบ หึงหวงแบบโหยหา แบบเป็นทุกข์ในตัวตนของเขา ใช้ความพยายามจริงๆนะคะ ให้เพื่อนของคุณช่วย แล้วก็ใช้ความพยายาม เนี่ยไพ่ มีคนใครสักคนจะพยายามเข้าถึงคุณจริงๆ เพราะ เขาคิดว่าคุณคือความสัมพันธ์ในอดีตหกถ้วยออกมาแล้วก็ความสัมพันธ์ในอดีตเขามั่นใจ ว่าเขามองไม่ผิด ความเป็นอิสระนะคะเมื่อเขาตื่นรู้เมื่อเขาปลดปล่อยตนเอง เมื่อเขา เป็นอิสระมาสักพักหนึ่งนะคะ ยิ่งคุณเหมือนกัน คุณเป็นราชินีแล้วนะคะเนาะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตนเองแบบหลั่นล้าแบบ เติมเต็มให้ตนเองมีชีวิตชีวาสะสวยหล่อวันหล่อคืน สวยวันหล่อคืนนะคะ สวยวันสวยคืนประมาณนั้นแหละค่ะไม่ว่าเพศที่สามประมาณนั้นแหละค่ะเลิศนะคะมีใครสักคนอยากจะใช้ความพยายามเข้าถึงคุณนะคะ เนี่ยคุณอยู่แบบนั่งอยู่บัลลังก์แบบสวยๆหล่อๆมีเพียบพร้อมแล้วก็ คุณเป็นคนที่แบบ ถ้าสมมติอันไหนที่ไม่ใช่คุณพร้อมที่เนี่ยค่ะ ดันออกจากชีวิตคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประคับประคอง ให้ผลักดันเขาคนนั้นถอยออกจากชีวิตคุณ คุณไม่ต้องผิดเสียดาย ถ้าสมมติว่าใครสักคนไม่คู่ควรกับคุณไม่เหมาะสมกับคุณ ประมาณเพราะเขาไม่ใช่คู่ของคุณ ให้ปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มีคนเข้าอยากเข้าถึงคุณอยู่ มีคนแบบปรึกษาหารือกันกับ กลุ่มองค์กรของเขาเพื่อนฝูงของเขาครอบครัวของเขาเขาจะเข้ามาถึงคุณจากคนที่เคยเจ้าชู้ มัก คือเขาอยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาหาเขา นั่นแหละค่ะเขามองความรักเป็นเรื่องแบบว่าเขายังมีเวลาถ้าเขาอายุน้อยอยู่ แต่พอมาเจอคุณเขาอาจจะ ทึ่งในความ คุณมีจุดเด่นที่แบบ ไปถูกตาต้องใจเขานะคะสเปคของเขาประมาณนั้นแหละค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขแค่นั้นแหละค่ะคือว่าไม่สามารถ ยับยั้งหัวใจความรู้สึกมีความผูกพันรักกัน แบบ ถึงขั้นลงเอยมั่นหมายแต่งงานอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาเยอะแยะมากมายที่แบบอายุแตกต่างกันแต่ยังคงอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข ขอให้คนสองคนแบบเข้าใจซึ่งกันและกัน สองดวงจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวกันสองหัวใจเราแบบเข้าใจซึ่งกันและกัน มาจากก้นบึ้งของหัวใจ ความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของคนสองคน ไม่ว่า อายุเท่าไหร่ ประมาณนั้นล่ะค่ะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ